ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการข่าวเที่ยง News at Noon ค่ะ ในช่วงนี้เรามาติดตามกันต่อนะคะ ถึงหลักการของสถาบันคุ้มครองเงินฝาก ว่าจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างค่ะ ถามต่อเลยค่ะว่าตอนนี้ค่ะได้ทราบข่าวมาว่าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหลักการตรงนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ครับคือเดิมเนี่ยนะครับถ้าวันนี้นะครับเรายังคุ้มครองผู้ฝากหนึ่ง หนึ่งรายต่อหนึ่งธนาคาร
ค่ะ
ต่อหนึ่งสถาบันการเงินอยู่ที่วงเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ
อืม
และเดิมเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยนะครับก็จะเป็น หนึ่ง ล้านบาทนะครับในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปีนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ทางคณะรัฐมนตรีโดยภาครัฐบาลก็มาได้พิจารณาทบทวนเห็นว่าควรจะขยายเวลาให้โอกาสคนที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจระบบคุ้มครองเงินฝากนะครับหรือคนที่อาจจะมีการบริหารจัดการทรัพย์สินตัวเองนะครับมีเวลาเตรียมตัวมากกว่านี้หน่อยหนึ่งเพราะการลดจาก ยี่สิบห้า ล้านบาทหรือ หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยอาจจะดูว่าลดเร็วเกินไปนะครับ
ค่ะ เพราะเหตุใดถึงลดเหรอคะ
คือเดิมเนี่ยมันเป็นกฎหมายเดิมอยู่แล้วที่ที่ออกมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็ยังให้อำนาจของคณะรัฐมนตรีที่จะขยายเวลาได้โดยออกเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับซึ่งตรงนี้ก็มีการทบทวนดูว่าถ้าคนยังเข้าใจกันยังไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็ยังมีเวลาเตรียมตัวน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างคือช่วงว่างมันเยอะเกินไป ยี่สิบห้า ล้านบาทหรือ หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยนะครับก็มีการทบทวนกันใหม่ว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน
ค่ะ
ก็ขยายเวลาไปอีก สี่ห้า ปีนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปีนี้นะครับวงเงินคุ้มครองแทนจะเป็น หนึ่ง ล้านบาทก็จะเป็นที่ สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ค่อยๆลด
ลดจาก ยี่สิบห้า ล้านบาทเหลือสิบห้า
อ่า
ล้านบาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
สิบห้า ล้านบาทเนี่ยใช้ไปอีกสองปี ปีนี้ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะปรับจาก สิบห้า ล้านบาทเป็น สิบ ล้านบาทนะทยอยลดลงไปนะครับ
อืม
แล้วเป็น หนึ่ง ปี พอวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะเป็น ห้า ล้านบาทนะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
ก็จะเป็น หนึ่ง ล้านบาทนะครับก็ค่อยๆทยอยไปอย่างที่ว่านี้นะครับค่อยๆปรับไป
ค่ะ อืม แล้วสถาบันคุ้มครองเงินฝากตรงนี้นี่คุ้มครองผลิตภัณฑ์ทางการเงินประเภทไหนบ้างเหรอคะ
ครับสิ่งที่เป็นเงินฝากนี่ถือว่าคุ้มครองหมดนะครับแต่ว่าเจาะจงเฉพาะเงินฝากที่เป็นเงินบาทนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดประชาชนไปฝากเงินที่เป็นเงินตราต่างประเทศซึ่งฝากได้นะฮะก็จะไม่รับการคุ้มครองเพราะถือว่าการที่ฝากแบบนั้นมีความเสี่ยงอยู่แล้วต้องรับรู้ความเสี่ยงเองนะครับก็จะคุ้มครองเงินฝากที่เป็นเงินบาท
ค่ะ
ทุกทุกอย่างที่เป็นเงินฝากนะครับจะมียกเว้นแค่ไม่กี่อย่างนะครับยกเว้นอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าหนึ่งคือถ้าฝากเป็นเงินตราต่างประเทศเนี่ยก็จะไม่มีการคุ้มครองนะครับ
ค่ะ
อันที่สองคือถ้าฝากในลักษณะที่เขาเรียกเป็นบัญชีที่มีอนุพันธ์แฝง
อืม
หมายความว่าบางครั้งเนี่ยการฝากเงินเนี่ยผู้ฝากอาจจะไม่ประสงค์จะได้ดอกเบี้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวตายตัวแน่นอนก็อาจจะให้ไปอ้างอิงจากราคาหลักทรัพย์ราคา ทองคำ
ค่ะ
ไอ้ความผันแปรของราคาเหล่านี้นะครับก็จะมาคำนวณดูว่าถ้าเกิดมันสูงขึ้นเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นด้วยแต่ถ้าเกิดลดลงมาเนี่ยผลตอบแทนก็ลดไปด้วยคือไม่ใช่เป็นตัวเลขดอกเบี้ยที่เป็นที่เป็นตัวเลขที่แน่นอนนะครับงั้นผู้ฝากเงินแบบนี้ต้องมีความรู้ต้องรับความเสี่ยงได้งั้นเงินฝากที่เราเรียกว่าเงินฝากที่มีอนุพันธ์แฝงเนี่ยก็จะไม่รับการคุ้มครองนะครับอันนี้เป็นหลักการสำคัญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่ธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยเวลาที่เราเดินไปธนาคารใช่ไหมครับก็จะบอกอ้าวซื้อประกันไหมนะครับซื้อกองทุนไหมซื้อหลักทรัพย์ไหม
อ่าใช่ ค่ะ อันนี้คุ้มครองไหมคะ
สิ่งเหล่านี้จะไม่คุ้มครองนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องการซื้อ
อ๋อ
การลงทุนในหลักทรัพย์พวก แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ทั้งหลายทั้งปวงที่เราซื้อกันอยู่นี่นะครับก็จะไม่อยู่ในขอบข่ายการคุ้มครองเพราะถือว่าไม่ใช่เงินฝากแต่เป็นเงินลงทุนนะครับก็ไม่คุ้มครองนะครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าก็คือเป็นเงินที่เรานำไปฝากไว้ที่ในธนาคารเป็นเงินเย็นอย่างนั้นเหรอคะ ที่จะคุ้มครอง
เงินที่เปิดเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำ
ออมทรัพย์อ่าแต่ไม่ใช่กองทุน
ไม่ใช่กองทุนกองทุนถือเป็นเรื่องหลักทรัพย์แต่ว่าธนาคารเขาขายผลิตภัณฑ์เหล่านี้เพราะเขาจะมีบริษัทในเครือของเขาอยู่แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็เป็นตัวที่ไม่ได้รับการคุ้มครองว่าไม่ใช่เงินฝากนะครับ
ค่ะ แล้ว cover สถาบันการเงินกี่แห่งคะในประเทศไทย
ขณะนี้ก็จะมีสามสิบหกแห่งนะครับซึ่งประกอบด้วยธนาคารพาณิชย์นะครับสาขาของธนาคารต่างประเทศ
ค่ะ
บริษัทเงินทุนแล้วก็บริษัทเครดิตฟองซิเอนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะสถาบันคุ้มครองเงินฝากก็ได้เริ่มต้นมาแล้ว แปด ปี ความเข้าใจหรือว่าความเข้าถึงของประชาชนคนไทยเนี่ยมีความเข้าใจต่อเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนหรอคะ
ครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากังวลนะครับว่าคนอาจยังไม่ค่อยเข้าใจระบบคุ้มครองเงินฝากและอาจจะยังไม่รู้จักสถาบันเพียงพอนะครับก็เคยมีการสำรวจโดยกระทรวงการคลังบ้างธนาคารแห่งประเทศไทยบ้างนะครับโดยการสำรวจก็ผลก็ออกมาว่าคนยังรู้จักยังเข้าใจน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทาง
ค่ะ ค่ะ
มีความจำเป็นต้องมีการเลื่อนเวลาใช้หนึ่งล้านบาทออกไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็ตั้งเราตั้งหลักเป็นแผนงานของเราว่าเราจะมีการเซอร์เวย์สำรวจสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้คนเนี่ยรู้จักเรามากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะทำการประชาสัมพันธ์เผยแพร่อย่างไรให้คนรู้จักเรามากขึ้นนะครับอยู่ในแผนงานของเราอยู่
อืม ค่ะ อืม
ครับ
แล้วเวลาที่เราค่อยๆเลื่อนจาก ยี่สิบห้า ล้าน สิบห้า ล้าน สิบ ล้าน มาจนถึง หนึ่ง ล้านเนี่ยค่ะ
ครับ
ระหว่างการเลื่อนปรับลดเนี่ยค่ะจะส่งผลต่อพฤติกรรมของการฝากเงินของประชาชนบ้างไหมคะ
ครับ เราก็จะติดตามตลอดนะฮะทุกครั้งที่มีการปรับก็เคยมีการปรับเลื่อนมาแล้วนะปรับลดมาแล้วนะครับก็มีการติดตามมาตลอดอย่างในช่วงที่ลดจากห้าสิบล้านบาทเป็นยี่สิบห้าล้านบาทปีที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าไม่ก็ไม่ไม่มีความเคลื่อนไหวผิดปกติอะไรนะครับหรือไม่ในช่วงนี้เองก็ตามแต่ที่ความจริงก็มีเรื่องที่คนก็รับรู้อยู่แล้วว่าจะลดจากยี่สิบห้าล้านบาทหรือหนึ่งล้านบาทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ติดตามตลอดนะแบงก์ชาติก็ตามเราก็ตามก็เห็นว่าพฤติกรรมก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเหมือนประชาชนก็พอจะรับรู้อยู่บ้างแล้วผู้ฝากเงินนะครับ โดยเฉพาะผู้ฝากรายใหญ่ที่มีเงินมากๆนะครับ
อืม
ทุกธนาคารเนี่ยทุกสถาบันการเงินเขาจะดูแลอย่างดีเหล่านี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรแต่คนที่มีเงินฝากที่ ประมาณเกินหนึ่งล้านไปไม่ถึงยี่สิบห้าล้านบาทนี่ก็อาจจะหวั่นวิตกบ้างนะครับเป็นเรื่องที่ธรรมดานะครับ
ค่ะ ค่ะแต่เขาไม่กลัวหรอคะว่าแบบเงินฝากของเราเนี่ยจะคุ้มครองเพียงแค่หนึ่งล้านบาทอะคะสำหรับคนที่มีเงินหลายๆล้านเลยอะค่ะ
คนที่มีเงินเยอะเนี่ยครับปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยจะทิ้งเงินไว้กับธนาคารอย่างที่ทราบดีอยู่แล้วว่าดอกเบี้ยขนาดก็ค่อนข้างน้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่มีมีเงินเยอะเนี่ยเขาจะมีช่องทางลงทุนได้หลากหลายเช่นเขาอาจจะไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไปลงทุนในเรื่องของตราสารหนี้นะครับพันธบัตรหรือว่าไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เขาก็มีช่องทางกระจายความเสี่ยงบริหารดีอยู่แล้วแต่ที่เราห่วงคือผู้ฝากรายรายเล็กรายน้อยรายย่อยซึ่งเขาอาจจะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเงินน้อยมีเงินฝากน้อยแล้วก็ไม่มีเวลาศึกษาข้อมูลไม่มีช่องทางลงทุนอื่นมากมายนักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือคนกลุ่มนี้ต่างหากที่ต้องสถาบันคุ้มครองเงินฝากต้องดูแลเขานะครับว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมีคนดูแลให้เขาไม่ให้เขาเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดในกรณีที่คุ้มครองผู้ฝากรายย่อยอะค่ะคุ้มครองได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะครอบคลุมเท่าไหร่แล้วคะ
ครับผู้ฝากรายย่อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของแต่ละประเทศนะนะครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยก็ดูว่าดูว่าโดยหลักการทั่วไปโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะ cover ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ในแง่ของเราถ้าเราคุ้มครองที่ ขณะนี้ ยี่สิบห้า ล้านบาทนี่นะครับต่อคนต่อธนาคารเนี่ยนะครับก็จะ
ค่ะ
cover ผู้ฝากได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าคนที่มีเงินฝากมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทมีแค่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นหนึ่งล้านบาทนะครับจะ cover ประมาณ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
ก็เรียกว่า cover ผู้ฝากรายย่อยแทบจะทั้งหมดแหละนะครับมีคนที่มีบัญชีมากกว่าหนึ่งล้านบาทเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับก็ cover ทั้งหมดนะครับ
ค่ะแล้วรายใหญ่อะค่ะคุ้มครองหรือเปล่าคะ
ครับ รายใหญ่จริงๆแล้วถึงแม้บอกว่าจะเป็นส่วนน้อยคือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังดูแลอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วว่าถึงจะมีการค้ำประกันหนึ่งล้านบาทเนี่ยผู้ฝากรายใหญ่ก็ได้หนึ่งล้านบาทแน่นอนอยู่แล้วและส่วนที่เกินกว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็จะได้ตอนที่มีการชำระบัญชีและบริหารจัดการทรัพย์สินของ
ค่ะใช่ อ่าค่ะ
สถาบันการเงินที่ถูกปิดไปแล้วมาคืนให้กับผู้ฝากรายใหญ่ต่อนะครับ
อ๋อ โอเค
จริงๆการระบบคุ้มครองเงินฝากเนี่ยจริงๆจะคุ้มครองแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะของของทั้งทั้งระบบครับ
แล้วในกรณีที่โชคร้ายจริงๆแล้วเกิดว่ามีสถาบันการเงินอาจจะไปไม่รอดแล้วก็ต้องมีการจ่ายเงิน
ครับ ครับ
คืนให้กับผู้ฝากตรงนี้ขั้นตอนในการจ่ายเงินจะเป็นอย่างไรแล้วก็สถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยเอาเงินมาจากไหนคะในการจ่ายคืนให้กับคนที่ฝากอะค่ะ
ครับขอขอตอบคำถามที่สองก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เงินที่มาจ่ายคืนผู้ฝากเนี่ยเราเรียกว่าเรามีกองทุนคุ้มครองผู้ฝากเงินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเงินกองทุนตัวนี้นะครับ ทุกสถาบันการเงินเนี่ยจะต้องนำเงินส่งเข้ากองทุนนี้นะครับในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของยอด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของยอดเงินฝากนะครับจะส่งปีละสองครั้งทุกๆหกเดือนนะครับและเงินตัวนี้จะจะสะสมเข้ากองทุนเอาไว้นะครับและสถาบันก็จะบริหารกองทุนเนี่ยให้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิด ผลประโยชน์เกิดขึ้นนะครับให้เกิดความมั่นคงนะครับเงินกองทุนตัวนี้แหละที่จะเตรียมความพร้อมไว้ในการที่จ่ายคืนผู้ฝากเงินถ้าจำเป็นต้องมีการปิดสถาบันการเงินและเงินตัวนี้เป็นเป็นตัวเป็นหลักประกันอย่างหนึ่งที่ว่า
อืมค่ะ
ถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับไม่กระทบต่อผู้เสียภาษีหรือประชาชน เพราะปกติถ้าเกิดไม่มีระบบการคุ้มครองเงินฝากเนี่ยทางรัฐบาลต้องการช่วยเหลือประชาชนผู้ฝากเงินก็ต้องเอาเงินภาษีหรืองบประมาณแผ่นดินเนี่ยไปช่วยผู้ฝากเงินใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งมันทำให้การระบบการภาษีของเราเนี่ยมันไม่เป็นธรรมสำหรับผู้ที่เสียภาษีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ฝากผู้เสียภาษีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเงินฝากกับธนาคารแห่งนั้นเลยนะครับ
อ่าค่ะ
แต่กลับต้องเอาเอาเงินภาษีของเขาเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ฝากเงินในธนาคารที่ปิดไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนึงคือว่ารัฐบาลก็สามารถจะบริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินได้อย่างชอบธรรมมากยิ่งขึ้นก็คือว่าสามารถไปพัฒนาบ้านเมืองในทางอื่นที่เป็นประโยชน์นะครับงั้นกองทุนตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นหลักประกันเตรียมความพร้อมเอาไว้
ค่ะ
ถึงว่าโอกาสจะใช้จะน้อยนะฮะคงไม่มีใครล้มง่ายๆอยู่แล้วนะครับแต่ต้องเตรียมไว้ก่อนเพื่อเพื่อเกิดให้เกิดความมั่นใจว่าผู้เสียภาษีเนี่ยอุ่นใจว่า
ค่ะ ไม่ได้เงินที่ฉันเสียภาษีนะ
ไม่ใช่เงินของเขาเสียภาษีแต่เป็นเงินที่สถาบันการเงินร่วมกันขึ้นมาตั้งกองทุนขึ้นมานะครับเพื่อจ่ายคืนให้กับผู้ฝากถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
อ่า อ่า ค่ะ แล้วขั้นตอนนะคะในการจ่ายเงิน
ถ้าการจ่ายถ้าเกิดอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นนะฮะแต่ถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่าโชคร้ายจริงๆใช่ไหม
ถ้าเกิด จำเป็นต้องปิดต้องแห่งขึ้นมาจริงๆโดยที่คิดว่าแก้ไขแล้วไม่ได้ต้องปิดจริงๆขึ้นมานี่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็การจ่ายเงินคือว่าก็จะจ่ายเงินจากกองทุนตัวนี้นะครับให้กับผู้ฝากทันทีเลยนะครับ
ค่ะ
ในแง่ของกฎหมายของเราเนี่ยซึ่งตอนนี้กำลังปรับแก้นะครับมันมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะอย่างเช่นว่าผู้ฝากจะต้องมาแสดงตัวนะครับ มามาแสดงมายื่นคำขอรับเงินคืนจากจากสถาบันนะครับ
ค่ะ
สถาบันพอพอยื่นแล้วสามารถต้องจ่ายภายในสามสิบวันนะครับ มันมีขั้นตอนทางกฎหมายค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามแก้กฎหมายอยู่เพราะว่าในของต่างประเทศนี่นะครับ ถือว่าเป็นเป็นหน้าที่ของสถาบันคุ้มครองเงินฝากที่ต้องจ่ายคืนผู้ฝากเลยไม่ใช่หน้าที่ผู้ฝากซึ่งเขาอาจจะตกใจอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจอยู่แล้วกลับต้องมีหน้าที่มายื่นคำขอเนี่ยผมว่าเราเราผ่อนผ่อนปลนภาระนั้นไปก็คือว่าให้สถาบันเป็นคนจ่ายไปเลยนะครับอย่างของต่างประเทศเนี่ยถ้ามีการปิดแล้วเนี่ยบางประเทศจ่ายเป็นเช็คส่งตรงไปถึงผู้ฝากเงินถึงบ้านเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
บางประเทศก็จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากของผู้ฝากรายนั้นที่มีกับสถาบันการเงินอื่นอันนี้เป็นต้นนะครับไม่ต้องเดินทางมาด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการจ่ายเงินคืนก็แปลว่า
ค่ะ
ถ้าตามกฎหมายขนาดนี้นะครับถ้ามีการปิดแล้วเนี่ยสถาบันจะประกาศภายในสี่สิบวันนะครับว่าให้มายื่นคำขอพอยื่นคำขอแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้ยื่นคำขอภายในสามสิบวันนะครับก็กลายเป็นเจ็ดสิบวันละถ้าเกิดเต็มอัตรา
อืม
แล้วก็พอยื่นปุ๊บเนี่ยก็จ่ายคืนมาอีกสามสิบวันนะครับอันนี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างยาว ก็มีเรื่องของมาตรฐานสากลมาเกี่ยวข้องในจุดนี้เพราะว่า เราเป็นสมาชิกของ สมาคมผู้อะไร เรียกว่าเป็นผู้ประกันเงินฝากโลกนะฮะก็มีทุกประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าประเทศเป็นสมาชิกก็จะมีเขาเรียกเป็น core principle คือกำหนดเป็นหลักเกณฑ์เป็นมาตรฐานไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งใน core principle เนี่ยบอกว่า การจ่ายเงินคืนเนี่ยนะครับผู้ฝากเนี่ยไม่ควรเกินเจ็ดวันอันนี้เป็น core principle
ค่ะ
เป็นมาตรฐานนะฮะ ในบางประเทศอ่ะทำได้เร็วนะฮะสามวันจ่ายละ อย่างเช่นของญี่ปุ่นเนี่ยเขาปิดวันศุกร์วันจันทร์เขาจ่ายนะครับ
อืม
ซึ่งหลายประเทศเขาเขาจ่ายได้เร็วเขามีประสบการณ์และข้อกฎหมายเขามีมีการปรับแก้ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ประเทศเราเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์เรื่องเหล่านี้นะครับเราพยายามเรียนรู้จากคนอื่นเขานะครับ
ค่ะ
อย่างโชคดีที่ว่าเรามีสถาบันการเงินน้อยโอกาสปิดก็ยากอยู่แล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูแลกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณสรสิทธิ์ก็บอกว่าทุกอย่างแข็งแกร่งสถาบันการเงินมีบทเรียนมาแล้วจากปี สี่สิบ ตอนนี้ก็คือมีการป้องกันไว้อย่างดี
ใช่ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้หน้าที่แล้วก็บทบาทของสถาบันคุ้มครองเงินฝากตอนนี้มีอะไรเป็นสำคัญคะ
ครับ มีคนเปรียบเปรียบเทียบไว้นะครับซึ่งดีมากเลยนะครับว่า
ค่ะ
บทบาทของสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยเป็นเหมือนกับสถานีดับเพลิง
ค่ะ
นะครับถ้าไฟไม่ไหม้เนี่ยก็ไม่ต้องทำงานอะไรนะฮะ
แต่ก็คนที่อยู่ก็อุ่นใจ <laughs>
แต่ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ให้เกิดความอุ่นใจว่าถ้าเกิดภัยเกิดขึ้นก็มีคนไปช่วยทันทีเลยและด้วยด้วยความรวดเร็วก็เป็นความอุ่นใจเอาไว้นะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
เพราะหน้าที่ปกติเวลาที่ไม่เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยสถาบันก็จะจะติดตามฐานะของสถาบันการเงินทุกแห่งที่เราที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับร่วมกับทางธนาคารประเทศไทยนะครับเพื่อดูว่ามีปัญหาอะไรไหมต้องแก้ไขอะไรไหมนะครับกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ในเพียงพอไหมต้องอดกฎออกกฎเกณฑ์อะไรเพิ่มเติมให้เกิดความมั่นคงยิ่งขึ้นอันนี้ก็มีการประสานงานกันนั่นเป็นการเตรียมความพร้อมมากกว่าแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเออถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องจ่ายเงินให้เร็วต้องทำอย่างไรต้องวางระบบอย่างไรนะครับ
อืม อืม อ่า ค่ะ
และจะต้องเอ่อ ที่สำคัญคือกองทุนที่เรามีอยู่ขณะนี้จะบริหารยังไงให้เกิดความมั่นคงและก็ไม่เสียหายนะครับเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้ากองทุนนี้เราเสียหายเนี่ยก็เกิดปัญหาแล้วไม่เพียงพอแล้วนะฮะหน้าที่สำคัญของเราขณะนี้คือว่าเตรียมความพร้อมที่เรียนได้ทราบแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ติดตามฐานะผลการดำเนินงานของสถาบันการเงินโดยความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็บริหารจัดการกองทุนคุ้มครองเงินฝากที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงนะครับ
ก็ถือว่าวันนี้ก็ครบถ้วนมากนะคะสำหรับหน้าที่ของสถาบันคุ้มครองเงินฝาก ผู้ฝากก็สามารถที่จะอุ่นใจได้ในการฝากเงินในธนาคารนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสรสิทธิ์มากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการข่าวเที่ยง News at Noon นะคะวันนี้ดิฉันกมลชนกพุกยาพรพร้อมกับทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ